กุ้ง สุธิราช อัปเดตอาการป่วยน้องสาวหลังไม่ฟื้นนาน เจ็ด เดือน จากประเด็นที่วิรดาวงศ์เทวัญ น้องสาวของพระเอกลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราช ป่วยหนักนาน เจ็ด เดือน ครอบครัวรอปาฏิหาริย์ให้ฟื้น โดยล่าสุดกุ้งสุธิราชได้มาเปิดใจเรื่องราวของน้องสาว ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง กุ้ง ก็เหนื่อยพอสมควร ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้าง กุ้ง จากวันนั้นช่วงปลายปี จนถึงวันนี้เข้าเจ็ดเดือนแล้ว น้องวิยังมีอาการทรงๆ หมายถึงว่ายังไม่รู้สึกตัว ยังนอนให้ออกซิเจน ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ภาพเวลาที่พี่กุ้งไปเยี่ยมน้องเป็นยังไงบ้าง กุ้ง นอนหลับ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิม หุ่นก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ผอมหรืออ้วนขึ้น เหมือนคนนอนหลับปกติ ในช่วงเจ็ดเดือนที่ผ่านมา มีช่วงที่น้องฟื้นหรือรู้สึกตัวเบาๆบ้างไหม กุ้ง ไม่มีเลย ตั้งแต่วันแรกที่น็อกไป ก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย นอนหลับอย่างเดียวอาจจะมีอาการที่ไม่ได้สั่งจากสมอง เป็นกล้ามเนื้อก็จะมีกระตุกขึ้นมา แรกๆเรารู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าขากระดิก เราก็ถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ในร่างกาย ข้างหลังมีแขนขยับ ล่าสุดพยาบาลมาดูเขาจับมือน้องมาวาง เหมือนยกขึ้นเลย แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการสั่งการด้วยสมอง สมองยังไม่สั่งการ หมอให้เหตุผลกับเราว่ายังไง ทำไมดูเหมือนปกติ ดูเหมือนหลับเฉยๆ แล้วทำไมยังไม่ฟื้นขึ้นมา กุ้ง มันเป็นเพราะสมองบวม ช่วงที่เขานอนป่วย หัวใจมันทำงานน้อยมาก จนต้องใช้เครื่องบอลลูนช่วย ในระหว่างนั้นสมองมันอักเสบด้วย เหมือนเลือดไม่ขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ดีเท่าที่ควร คุณหมอได้บอกไหมว่าเราต้องทำยังไง หรือมีการรักษายังไง อาการจะได้กลับมาฟื้นได้เร็วขึ้น กุ้ง ในเรื่องของสมอง คุณหมอไม่ได้บอกว่าจะฟื้นนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าจะกลับมารู้สึกตัว ตอนนี้ร่างกายปกติ ยังทำงานปกติ ขาดอยู่แค่สมองบวม ซึ่งมันไม่สามารถลดความบวมลงมาได้ นอกจากตัวน้องวิที่นอนอยู่ เราสามารถทำอะไรที่ช่วยน้องให้ดีขึ้นได้บ้าง กุ้ง ตอนนี้กายภาพบ้าง ให้ร่างกายมีการขยับเขยื้อน ในเรื่องของสมองก็มีการเคยลองให้ยาดูบ้างเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ตอบสนอง เจ็ดเดือนค่ารักษา สิบ ล้าน กุ้ง สิบ ล้านแล้ว พี่กุ้งเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่า พี่กุ้งมีเงินในกรมธรรม์ ตรงนั้นวงเงินเขามีประมาณ กุ้ง สิบห้า ล้านของน้อง คือคุณแม่ทำไว้ให้น้อง ก็ไม่คิดหรอกว่าจะป่วย เพิ่งเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ขอวงเงินในการรักษาพยาบาล ยังอยู่ในช่วงที่ประกันยังดูแลอยู่ แล้วถ้าวันหนึ่งมันไปถึงยอดเต็มแล้ว เราจะมีแผนยังไงต่อ กุ้ง ทางประกันที่เราได้คุย เขาบอกว่ายินดีจะต่อให้ คือในแผนนี้จะต่อให้อีก แต่มันจะมีช่วงระยะเวลาที่รอในการครบเวอร์ชั่นของประกัน อีกประมาณ สาม เดือนที่เราต้องดูแลเอง เราสู้ต่อ เห็นแม่ยังมีความหวังอยู่ตลอดเวลา แม่ยังไปเฝ้า เราก็ไปดูแลน้อง เหมือนคนนอนหลับก็ต้องสู้กันไป คุณแม่เป็นยังไงบ้าง กุ้ง ยังมีความหวังอยู่ตลอด ทั้งที่ก็เห็นลูกนอนหลับ คุณแม่บอกว่าเขายังมีความสุขกับการเห็นน้อง แล้วถ้ามันไม่มีประกันแล้วจะทำยังไงต่อ กุ้ง ก็สู้กันต่อแน่นอน ตอนนี้ย้ายจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ห้องพิเศษแล้ว คุณหมอก็บอกว่าเป็นแบบนี้แหละ ไม่ทรุดไปกว่าเดิม ทรงๆมาก็เห็นน้องนอนแบบนี้ ในเรื่องของการแพทย์ก็ให้คุณหมอดูแล แต่ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้พี่กุ้งทำอะไรไป กุ้ง หลายอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มป่วยวันแรกๆ คือช่วงสามแรกของวิที่ช็อกไป เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับความเป็นความตายมาก พร้อมจะไปได้ตลอดเวลา เดี๋ยวอันนี้ดี อันนี้แย่ สามวันแรกหนักมาก เราก็บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือต่างๆ ที่แรกคุณแม่บนบวช ถ้าเกิดว่าน้องหายดีแม่จะไปบวชกับน้องไปบวชชี แล้วก็บนลิเกที่ไหนว่าดี ไปบนเกือบทุกที่เลย น้องหายจะเอาลิเกไปเล่น เห็นว่าถึงขั้นครอบครัวต้องจด กลัวจะลืมเพราะบนเยอะมาก กุ้ง ใช่ ตอนนี้ไม่ว่าใครทักก็ทำหมดทุกอย่าง กุ้ง เราเลือกที่จะทำดูจากความเป็นไปได้ด้วย บางทีก็มีมาหลายศาสตร์ ศาสนาอื่นก็มี เขาก็หวังดี อยากให้เราปฏิบัติเพื่อที่อะไรอะไรมันจะดีขึ้น ซึ่งเราก็รับฟัง อันไหนที่เราทำได้ก็ทำ เห็นว่ามีท่านหนึ่งมาทัก ให้ทำพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวร อันนี้เป็นพิธีใหญ่ที่ทางครอบครัวก็มีความเชื่อด้วย กุ้ง ทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางที่เราอยู่เพราะบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้ว ที่ชัยนาทครับ ก็ทำพิธีจัดผลไม้ เขามาทักว่าอะไรที่ต้องทำพิธีขอขมา กุ้ง เขาบอกว่าเจ้าที่กดทับอยู่ บางทีอาจจะทำอะไรผิดไปเลยต้องขอ ด้วยความที่วิช่วงหลังไม่ค่อยได้อยู่ที่ชัยนาท เขาอยู่ราชบุรีบ้าง กรุงเทพบ้าง เขามองว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องนี้ ทำแล้วผลเป็นยังไงบ้าง กุ้ง ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิม เคสของน้องวิใช้คำนี้ได้ไหม หากปากกาเขียนในด้านการดูมาหลายคนแล้ว เพราะแต่ละท่านเรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ของการทำพิธีก็ว่าได้ กุ้ง ก็หลายคนที่แนะนำมา บอกให้ทำนะ อีกเดือนหนึ่ง สามวัน เจ็ดวัน ลืมตาแน่ ดีขึ้นแน่นอน เราก็มีความหวังแล้ว ทำ เราก็ผ่านไปเรื่อยๆ เราก็มองความเป็นจริง ว่าน้องป่วยด้วยเรื่องอะไร มีอาการแบบไหน สิ่งที่เราเชื่อที่สุดก็คือคุณหมอพยาบาล ที่ดูแลน้องตั้งแต่วันแรก เขาจะรู้อาการดีที่สุด แต่ความเชื่อต่างๆที่เข้ามา อยากให้เราไปทำ อยากให้เราทำให้น้อง ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรง เราจะทำ เจ็ดเดือนตอนนี้สภาพจิตใจของทุกคนเป็นยังไงบ้าง เหมือนรอความหวังที่มันน้อยมาก เราเห็นอาการน้องมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันยังไม่มีการตอบสนองทางด้านสมอง ทางด้านการเรียนรู้ ได้แต่หวังว่าสักวันมันจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น อย่างน้อยมีความรู้สึกกลับมา อย่างน้อยให้ระบบหายใจกลับมา โดยหายใจเองไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ คุณแม่บนให้น้องด้วย ตอนนี้โกนหัวบวช กุ้ง ตั้งแต่แรกเลยครับ คุณแม่บนไว้ แล้วไม่รอแล้ว เพราะอาการน้องไม่ดีขึ้น โกนหัวบวชเลย ตั้งแต่ช่วงนั้น บวชไปสิบกว่าวัน ตอนนี้สึกมาแล้ว ปฏิบัติและดูแลน้อง น้องวิมีลูกชายอายุสี่ขวบ ตอนนี้หลานรู้เรื่องไหม กุ้ง เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก เขารับรู้ แต่ช่วงที่รู้ว่าแม่หลับ ตั้งแต่ตอนอยู่ ไอ ซี ยู เขาก็ตกใจงงๆ ก็ขออนุญาตเรียบร้อย จริงๆทางคุณหมอไม่อยากให้เด็กมาเห็นหรอก เขาไปจับมือแม่ บอกแม่ตื่นนะ ระยะหลังเขาบอกเห็นแม่อยู่บนดวงจันทร์ เขาจะพูดถึงแม่เขา จนช่วงหลังเขาจะไม่ค่อยพูดถึง เขาจะไม่ทำถึงใครเลย เขาจะพูดกับพ่อเขา มีวันหนึ่งที่ผมทำเพลงให้น้อง ชื่อเพลงว่าบอนปาฏิหาริย์ ซึ่งเพลงนี้ผมไม่เคยร้องที่ไหน ตั้งใจไว้ว่าผมจะแค่ทำให้น้องเท่านั้น ก็ไม่เคยร้องที่ไหนจริงๆ แล้ววันนั้นเขามาเปิดฟัง แล้วเขาบอกว่า เพลงนี้เศร้าจังเลยนะ แม่ใหญ่ หนูคิดถึงแม่มากๆ เพราะหลานพูดแบบนี้คนเป็นลุงอธิบายให้หลานวัยสี่ขวบฟังยังไง กุ้ง เราได้แต่บอกว่าแม่ป่วยนะ แม่ยังหลับอยู่ รอแม่ตื่น คือวาคินเป็นคนที่มีความสามารถ กล้าแสดงออก ตอนนี้เขาออกไปเล่นลิเกแล้ว เอากลอนของแม่ของเขาออกไปร้อง พอเขาจะประกาศปีนี้ดูลูกชายพี่วิไปก่อน ปีหน้าเขาจะออกมาพร้อมกัน เรารู้สึกสะเทือนใจ แต่มันก็เป็นความหวังที่เรายังหวังอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า พี่กุ้งก็ตั้งใจว่าถ้าน้องดีขึ้นหรือฟื้นขึ้นมา เราจะบวชให้น้อง กุ้ง ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว เราก็ทำกันทุกวิถีทาง มันคงไม่มีบุญไหนจะเท่ากับที่เราทำแล้วแหละ ก็บอกเลยถ้าน้องฟื้นขึ้นมา แค่รู้สึกตัว เราพร้อม เราจะบวช มีสิ่งหนึ่งที่กุ้งตั้งใจมาก รอน้องวิฟื้น กุ้ง คือทำเพลงไว้ คิดภาพ เอ็ม วี ทั้งหมดอยู่ในหัวว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน ตั้งใจทำเพื่อไม่ให้คนลืมน้อง เพลงรักอยู่คู่ฟ้า ทางทีมงานเราเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณกุ้งค่ะ ขอปาฏิหาริย์เกิดกับคุณวิให้หายเร็วๆ ทุกคนรออยู่นะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ